ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้พุทธคุณหนุนนำบูชาพระเครื่อง มีพระชัยเนื้อขันลงหินมาให้ชมกันองค์หนึ่ง คือองค์นี้ต้องบอกว่าเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับ มีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็นพระที่มีทองแดงเนี่ย แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า มีดีบุก หกจุดเจ็ดศูนย์เจ็ด คือแค่นี้ก็ต้องบอกว่ามีความน่าสนใจแล้วครับ การที่สร้างพระเป็นเนื้อขันลงหินที่มีเปอร์เซ็นต์ดีบุกสูงๆเนี่ยโดยปกติเราก็ไม่ได้พบเห็นเยอะ คือใครที่ไม่รู้จักเนื้อขันลงหินนะครับ ขันลงหินเป็น ทองเหลืองคุณภาพดี คุณภาพสูงกว่าทองเหลืองปกติ ถ้าเป็นภาชนะเนี่ยครับ ยิ่งขัดยิ่งเงา ยิ่งขัดยิ่งขาว ยิ่งเหลือง ยิ่งสวย คือจะแตกต่างจากทองเหลืองธรรมดา เขาจะหมองคล้ำยาก เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นพระ ทองเหลือง ที่มีเปอร์เซ็นต์ดีบุกสูงๆเนี่ย เราก็จะรับรู้ได้ถึงความพิเศษของพระองค์นั้นเบื้องต้นอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ยเรื่องของพิมพ์ทรงเนี่ยอาจอาจจะดูชะลูด อาจจะดูไม่สวยงาม นะครับ ที่ดูอาจจะเหมือนกับเป็นพระที่ผอมที่ไม่สมส่วน แต่ผมเองไม่คิดอย่างนั้นหรอกครับ คือเชิงช่างสมัยก่อนเนี่ยลักษณะของคนทำคนสร้างเนี่ยมันก็มีความหลากหลายกว่าในปัจจุบัน แต่เบื้องต้นเนี่ยครับ การที่สแกนแล้วยังพบพวง ศูนย์จุดเจ็ดห้าแปด เนี่ย มันทำให้เรารู้ มันทำให้เราสัมผัสได้เลยครับว่าแบบนี้คือการใช้โลหะจากธรรมชาติเข้ามาร่วมด้วย คือการที่มีโลหะธรรมชาติเข้ามาร่วมเนี่ย มันอธิบายถึงการใช้ แร่ธาตุใช้ โลหะกายสิทธิ์ที่หาได้ตามธรรมชาติของผู้สร้างเนี่ยครับเอามาผสมเอามาใช้ในการหล่อพระ สำหรับ คนที่มองพิมพ์ทรงมองว่าเอ๊ะแบบนี้เป็นการหล่อฉีดบ้างอะไรบ้าง สำหรับผมเองผมคิดต่างไปเลยครับ การที่จะมาทำพระหล่อพระฉีด เพื่อทำมาขายเนี่ยครับ ผมเองมองว่าเขาจะไม่ทำพิมพ์แปลกหรอกครับเขาต้องทำพิมพ์นิยมเพราะว่าต้นทุนเรื่องของพิมพ์เรื่องของแม่พิมพ์มันจะสูงกว่า แล้วยิ่งเนี่ยครับการที่ใช้โลหะที่มีราคามีคุณภาพดีกว่าทองเหลืองท้องตลาดแบบนี้มันก็ให้มุมมองอะไรให้เราระดับหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงกันว่าเนื้อขันลงหินที่เปอร์เซ็นต์ทองแดงสูงๆดีบุกสูงๆเนี่ยเราจะเห็นผิวพระไปแบบไหนเดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ ครับมาดูกันต่อที่ภาพจากกล้องกำลังขยายสูง สำหรับ พระชัยหลวงปู่บุญพิมพ์ชะลูด องค์นี้ครับ คือจริงๆก็ยอมรับนะครับยอมรับตรงๆว่าผมเองเนี่ยไม่ได้มีข้อมูลกับพิมพ์พระกับพระหลวงปู่บุญมากมายนัก ครับเพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ยพอเราเข้ากล้องกำลังขยายสูงเนี่ย โอ้โหสวยงามเรื่องของความเป็นธรรมชาติที่ผิวพระ เรื่องของการผุกร่อน เรื่องของสนิมที่ต้องบอกว่า โอ้โหสวยงามชัดเจนจริงครับนี่ฮะเราดูแบบนี้ สวยงามมากๆคือสำหรับพิมพ์ทรงใครแม่นใครมีข้อมูลเพิ่มเติมยินดีนะครับพูดคุยกันที่ด้านล่างคลิปได้เลย เพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมเน้นผมอยากชวนให้ดูคือธรรมชาติที่ผิวพระแล้วก็ผลการสแกนเนื้อโลหะที่มีความน่าสนใจ คือเบื้องต้นเราดูกายภาพแบบนี้ก่อนครับ นี่ฮะดูที่ผิวพระเนี่ยสวยงาม คือ นอกจากร่องรอยความเก่าการผุกร่อนร่องรอยของเม็ดแร่ดินนวล ร่องรอยของขี้เบ้าที่ยังหลงเหลืออยู่ที่เรามองเห็นได้เนี่ยครับ เรายังเห็นลักษณะของ สีเหลืองทองที่ดูเหมือนทองคำเนี่ยครับ อย่างที่ผมพูดว่า เนื้อขันลงหินเนี่ยเขาจะมีความพิเศษ ที่เขานิยมนำมาทำเป็นภาชนะใช้งานเพราะว่า เขาจะหมองช้านะครับยิ่งขัดยิ่งสวยเพราะฉะนั้นหลายคนเนี่ยที่มีพระเนื้อขันลงหินเนี่ยครับก็จะเข้าใจว่าเป็นพระเนื้อทองคำ นะครับเพียงแต่วันนี้เนี่ยการที่เราสแกนด้วยเครื่องสแกนที่ทันสมัยเนี่ย มันบอกเราได้ว่าตกลงแล้วมันมีเปอร์เซ็นต์ทองคำเท่าไหร่ นะครับความชัดเจนวันนี้มันหาได้ไม่ยาก เพราะฉะนั้นท่านเองที่ เชื่อในข้อมูลเก่าๆนะครับวันนี้อยากให้เปิดใจรับฟังแล้วก็ไปทดลองด้วยตัวท่านเองก็ได้ครับหรือถ้าจะส่งมาให้ผมก็ ทักมาที่ เพจหรือที่กลุ่มได้เลยนะครับท่านเองท่านจะได้มีข้อมูลเอาไว้พิจารณาเอาไว้เปรียบเทียบ เนี่ยครับเห็นเม็ดแร่เห็นร่องรอยแบบนี้เนี่ยโอ้โหมันสวยงามอะครับ คือเราเห็นได้แบบนี้นี่มัน มันสบายใจอะครับวันนี้มันจะมีอะไรดีไปกว่าเทคโนโลยีที่มันช่วยเรา คือใครที่ยังมองว่ากล้อง สิบ เอ็กซ์ คลาสสิก มาหยีดูมาส่องดูแล้วบอกว่ามันคลาสสิกดี นะครับอันนั้นไม่ว่ากันผมเองก็ยังดู สิบ เอ็กซ์ อยู่ครับ เพียงแต่ว่าถ้าจะหาความชัดเจน วันนี้มันต้องแบบนี้แล้วครับ การจะมาดูการผุกร่อนการจะมาส่องดูเรื่องของสนิมเรื่องของออกไซด์ที่ผิวมาส่องดูเม็ดแร่อะไรเนี่ยมันต้องได้แบบนี้แล้วครับ นี่ฮะเราจะเห็นเม็ดแร่ฝังอยู่ในเนื้อเห็นไหมครับ สวยงามดีแบบนี้เลยครับ เพราะฉะนั้นท่านจะมา เดินหนีเรื่องของกล้องกำลังขยายสูงทำไมครับมันไม่ได้ไกลตัวเราอีกแล้วเรายิ่งการมาดูผล สแกนเนื้อโลหะเนี่ยมันทำให้เรามั่นอกมั่นใจ เดี๋ยวเราไปดูผลการสแกนเนื้อโลหะด้วยเครื่อง Fisher X-ray Gold Scope กันครับ องค์นี้นี่สแกนมามีทองแดง แปดสิบเจ็ดจุดศูนย์ห้า สังกะสี สี่จุดหกเก้าหนึ่ง ดีบุก หกจุดเจ็ดเจ็ด ครับแล้วก็อย่างอื่นที่พบมีพลวง ศูนย์จุดเจ็ดห้าแปด ตะกั่ว ศูนย์จุดสองแปดหก เหล็ก ศูนย์จุดสี่ อย่างอื่นที่พบพาราเดียม เงิน อินเดียม ครับในปริมาณทศนิยมตำแหน่งที่สอง อย่างที่ผมพูดแล้วครับว่าวันนี้เนี่ยเราเห็นพระโลหะ ที่มีเปอร์เซ็นต์แตกต่างกับ ทองเหลืองในท้องตลาดแบบนี้ท่านจะต้องให้ความสำคัญไว้ก่อนเลยครับ เพราะอย่างที่ผมพูดว่า คนที่สร้างพระเนี่ยครับสร้างย้อนยุคมาขายเนี่ย เขาใช้ทองเหลืองท้องตลาดเดินไปซื้อก็มาหลอมเลยครับเต็มที่ก็เติมตะกั่ว นิดหน่อยเพื่อให้ทองมันไหลดีให้ทองมันเดินดี เขาไม่ได้มาเพิ่มเติมเรื่องของโลหะอื่นเข้าไป เพราะฉะนั้นการที่เรามีพระแล้วสแกนเห็นโลหะที่แตกต่างกับโลหะท้องตลาด มันก็บอกเราได้เบื้องต้นว่าเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษ บางคนเนี่ยครับแย้งว่าเอ๊ะแบบนี้มันก็เติมเข้าไปได้อันนั้นก็ไม่ผิดครับ เพียงแต่ว่ามันไม่มีเหตุผลให้คนที่ทำพระมาขายทำพระย้อนยุคจะต้องไปเติมอะไรนู่นนี่นั่นให้มันยุ่งยาก ให้มันเพิ่มต้นทุน แล้วการจะหาโลหะที่มีเปอร์เซ็นต์ทองแดงแบบนี้ผมเองผมก็ยังคิดไม่ออกครับความพิเศษตรงนี้มันจะทำไปเพื่ออะไร เพราะฉะนั้นคิดง่ายๆแบบนี้แหละครับว่าพระที่ต้นทุนสูง มีโอกาสที่จะเป็นพระเก่าพระทันยุคได้ แล้วเมื่อเรามาพิจารณาผ่านกล้องกำลังขยายสูงแล้วเห็นความเก่า เห็นเม็ดแร่ เห็นการผุกร่อน เห็นการเหี่ยวย่น คือแบบนี้มันก็ครบองค์ประกอบความเก่า นะครับสองส่วนนี้มาผสมกันมันก็ทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นนะครับว่า พระที่เราสะสมเนี่ยมีโอกาสเป็นพระเก่าพระทันยุคแน่ๆอย่างน้อยก็ดีกว่าพระที่เรียบๆตึงๆหรือว่าเป็นพระที่มีส่วนผสมของโลหะธรรมดาโลหะท้องตลาด นะครับวันนี้แชร์มุมมองแบบนี้ไว้แล้วก็ฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ขอบคุณเจ้าของพระที่ให้พระสวยๆให้พระที่มีความพิเศษแบบนี้มาทำคลิปมาเผยแพร่ข้อมูลให้กับคนที่สนใจได้เอาไว้ใช้เปรียบเทียบเอาไว้ศึกษาควบคู่กันไป วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบารมีหลวงปู่บุญได้โปรดคุ้มครองให้ทุกท่านแคล้วคลาดปลอดภัยพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ